ทำเหรอคะ
Nivea Micellar Water สูตรใหม่ เช็ดเมคอัพหมดจดกว่าที่เคย พร้อมผสาน oxygen boost แค่เช็ดก็สะอาดใส ชุ่มชื้นเด้งเด้ง Nivea Micellar Water
นี่คือโรงพยาบาลที่มีหมอมากที่สุด หมอที่รักษาด้วยการถูพื้น สั่งยาด้วยการทำอาหาร
เตียงสิบหกความดันนะห้ามเค็มเลย
คลายความกังวลด้วยเครื่องปั่นไฟ
ไฟไม่ดับจริงๆนะ
ต่อให้ไฟดับ ไม่เกินสิบวิก็กลับมาติดเหมือนเดิมครับ
บรรเทาความเจ็บด้วยการเข็น
จะเปิดตาให้แล้วนะ อ่า เสร็จแล้ว
แม่
และฟื้นฟูการมองเห็นด้วยกรรไกรตัดกิ่ง เมื่อทุกคนทำหน้าที่ตนอย่างเต็มที่ และซื่อสัตย์นั่นก็คือการรักษาคนไข้ที่ดีที่สุดแล้ว แนวคิดของโรงพยาบาลชลบุรีหนึ่งในต้นแบบองค์กรคุณธรรม
ร้อนฝุ่นเยอะไม่กังวลเรื่องหน้ามันปัญหาสิวโฟมล้างหน้าพรีมโนบุด้วยพลังธรรมชาติสะอาดลึกดูกระจ่างใส ใช้แล้วติดหนึบ
ใหม่ เอ็ม จี สาม อัพความฟันให้โลกมันยิ่งกว่าเดิม
กลับมาให้ทันสี่โมง
จริงเลยค่ะ
เฮ้ย จะเอาอะไรใส่
ใหม่ Omo Plus Paris Perfume หอมต่อเนื่องยาวนานก็ฉายแววได้ทั้งวัน ใหม่ Omo Plus Paris Perfume
ผู้หญิงจะผิวโทนไหนก็เผยผิวออร่าได้
L'Oreal White Perfect ด้วย Melanin Equalizer จุดด่างดำดูจางลง สีผิวดูสม่ำเสมอ จุดออร่าใน สอง สัปดาห์
ผิวโทนไหนก็เผยออร่าในแบบตัวเองได้
White Perfect ซองฟ้าออร่าใส
นมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตเนี่ย ใช่เลย ดื่มแล้วพร้อมเจอความสนุกใหม่ๆแบบนี้วู้
เด็กๆเลือกโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตใหม่ อร่อยแคลเซียมสูง พร้อมสารอาหารที่มีคุณค่า
โฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยแคลเซียมสูง
เพราะคุณมีเหตุผลของการเงยหน้า ผมเงยหน้าลุยไม่ถอย เงยหน้าขยัน เนสกาแฟกระป๋อง เคียงข้างคนที่เงยหน้ามุ่งมั่น อร่อยเข้ม เต็มรสกาแฟแท้ ผมเงยหน้าทุ่มสุดตัว เพื่อครอบครัวของเรา ไม่ว่าเงยหน้าทำเพื่อใคร เนสกาแฟกระป๋อง พร้อมเคียงข้างคุณ
เจ้าก็คือตันหลิมผู้การของท่านน่ากลัวว่าทหารนับแสนสิ
เมื่อกี้นายท่านจัดงานเลี้ยงเชิญเล่าปี่คนเดียวปรึกษาเขาเกี่ยวกับการแต่งตั้งผู้สืบทอด
สามก๊กจันทร์ถึงพฤหัสบดี สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีและศุกร์ สิบแปดนาฬิกา
ข้าก็คิดถึงอยากจะเจอหน้าคนสวยเจ้าอย่าลืมว่าเจ้าเนี่ยคือคู่หมั้นของข้า
เขี้ยวราชสีห์จันทร์ถึงพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาห้านาทีและศุกร์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
พี่น้องมนุษย์งาน ฟังทางนี้
ยิ่งนับวัน งานก็ยิ่งเยอะ
เวลาก็ยิ่งน้อย
คืนยังรับมือกันแบบเดิมๆคงไม่รอด
ถึงเวลาที่เราต้อง
เปลี่ยนขยันขึ้น
ตั้งใจขึ้นเปลี่ยนมาทำงานให้เต็มร้อยดื่มสก๊อตร้อย
ซุปไก่สกัดสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เติมแต่งสี
เปลี่ยนดื่มสก๊อตร้อยทุกวัน
เป็นงานอีเวนต์เปิดตัวบิ๊กไบค์รุ่นล่าสุดค่ะ คุณพิมพ์แค่ไปนั่งซ้อนท้าย แล้วก็จะมีหนุ่มนักซิ่งของเราขับโชว์ สั้นๆค่ะ คือ จะให้พิมพ์ไปเป็นสกอยเหรอ?